เออช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันโดนแกล้ง เฮ้ย ใครอ่ะ ใครจะมาช่วยเหลือมันฮึไอ้พวกกากทั้งหลาย ไอ้เด็กเรียน แกต้องมาเจอคนจริงอย่างฉันอ่ะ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 ใครจะมาช่วยมันไม่มีทาง
ฉันฉันต่อยนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอาอีกแล้วอ่ะไอเด็กขี้บูลลี่คนนี้อีกแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
มันอยู่ห้องอะไรแล้วนะ
ห้ามั้ง
โอ้ไอพวกเด็กห้องห้า แล้วเราเนี่ยแบบเราเป็นเด็กห้องหนึ่งด้วยอ่ะปาง เราจะสู้มันไหวไหมตัวมันใหญ่มากนะ
เราให้ห้องกิฟเต็ดอ่ะ
โอ้เรามัน
อย่ามาสู้กับเรานะ
ตัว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  ตัวมันใหญ่มากนะปาง เราจะสู้ไหวใช่ไหม
ตัวตัวเปล่ามันเข้าสู่ไอ้รุ่นแล้วด้วยอ่ะ
ฉันว่าฉันออกจากโรงเรียนเพื่อไปฟ้องพ่อแม่ดีกว่า เออโทษทีช่วงนี้ลมฉันออกบ่อยอ่ะ พอดีกินน้ำอัดลมมาเยอะไปหน่อยโอ๊ยฉันไม่อยู่แล้วไปดีกว่า เออแกนี่มันไอเด็กเนิร์ด ไหนเอาเงินค่าอาหารกลางวันมาสิ ฉันต้องการเงินของแก ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากให้แก
ไปดิ
เฮ้ย
เราต้องหนีไปจากที่นี่มันจะรีดไถ่เราแล้ว
เออมันจะเอาเงินค่าอาหารกลางวันฉันไปอ่ะ แกได้เงินมาเท่าไหร่วันเนี้ย
แปดแสน
แปดแสนบ้านแกดิเรามันยังเด็กแบบโรงเรียนประถมอยู่เลยแปดสิบใช่ไหมล่ะ
ฉันรวยฉันรวย
แกเอาเงินมาแปดแสนเลยเหรอ งั้นฉันเอามาล้านหนึ่งละกัน <laughs> ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยแกขิง ฉันรวยฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวหมดตัว
ว้าย มันมาจริงด้วย ช่วยด้วยอ่ะหนีเร็วปะเอาเงินมาซะดีๆ ไอเด็กรวยไม่เอาไม่ให้
มันไม่ให้หรอก
เฮ้ยขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ปังเร็ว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 
ฉันไปไม่ได้
ฉันขึ้นไปแล้วฉันขึ้นมาแล้ว
ฉันเกาะกำแพงแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย มันจะตามเรามาไหมอ่ะเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าลืมมาเอาด้วยแล้วกันนะไว้ มันบอกตลอดเลยอ่ะว่า
ฮะ
เดี๋ยวพวกเราต้องไปเจอมันหลังเลิกเรียน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารีบออกไปจากโรงเรียนก่อนที่จะเลิกเรียนดีกว่านะ
โอ้ฉันเก็บเงินได้อีกสองแสนโอ้ฉันครบล้านหนึ่งแล้วนะ
โอ้โห เออจังงั้นฉันแสนแสนล้านสองก็ได้
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยว มันมีป้ายว่า
อะไร
ไอเด็กขี้บูลลี่ มันเป็นนักเรียนดีเด่นของปีด้วยอ่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะไอพวกสร้างภาพ
มันบูลลี่อาจารย์จะได้เกียรตินิยมเลยเหรอเนี่ย
โอ้ มันเป็นพรีเซนเตอร์ของโรงเรียนด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ว่าโรงเรียนเราเป็นยังไงนะ ถึงแบบเอาคนแบบนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของโรงเรียน แล้วก็ให้รางวัลเยอะแยะมากมายทั้งที่เราก็เป็นคนเรียนเก่งอ่ะ
โอ้โหแกดูนั่นดิ
โอ้โห ดูมือมันดิ มือมันพยายามจะควานหาตัวเราอะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ เอาตังค์มาสิ
โอ้ยมีเด็กอยู่ในล็อกเกอร์ด้วยขอความช่วยเหลืออยู่
ไปดิไปช่วยเขา
ฉันขอโทษนะฉันช่วยแกไม่ได้หรอกแต่ฉันเห็นเงินแกอยู่แต่ฉันจะขอเก็บซะหน่อยเพื่อเพื่ออีกสี่แสน
ฉันเก็บก่อนฉันเก็บ อีฉันอยากรู้ว่าถ้าโดนมือจับมันจะเป็นไรไหมอะ โอเค
เจ็บอ่ะ
<laughs> งั้นฉันไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
อือหือ
ระวังด้วยนะปาง
อืม โอ้นี่มันล็อกเกอร์นี่เฮ้ยมัน
ว้าย
มันหลุดลงด้วยอ่ะ
ล็อก ล็อกเกอร์มันมีน้ำหนักค่ะสงสัยเราจะกินข้าวจนตัวหนักมากเกินไประวังดินสอพวกนี้ด้วยนะมันเป็นกับดักที่เด็กขี้บูลลี่มันทำไว้
อืมฉันไม่ค่อยกลัวหรอกเพราะว่าปากกาพวกเนี้ยฉันค่อนข้างคุ้นเคยเพราะเดิมว่าฉันน่ะเขียนหนังสือบ่อยอะเด
อ๋อฉันก็เขียนบ่อยเหมือนกันเรามันเด็กเรียนอยู่แล้วอะเนาะเด็กเรียนไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะทำไมมันถึงเรียกเราว่าไอเด็กเนิร์ดนะเราไม่ได้เนิร์ดสักหน่อย
เราไม่ได้เนิร์ดเราแค่เบียวนิดหน่อย
โอ้ทำไมอะ
โอ้อย่าว่าเราดิ
อุ๊ย
เออ
โอ้โห
ตอนนี้มันหนังสือยักษ์นี่
มันคือหนังสือยักษ์ดิมันคือหนังสือที่ไอเด็กคนนั้นมันทำขึ้นมาดูมือมันดิมันพยายามควานหาตัวเราตลอดเวลาเลยอะแกจับฉันไม่โดนหรอกเฮ้ยเดี๋ยวนะ มือข้างนึงมันอยู่ฝั่งนี้อีกข้างนึงมันอยู่ฝั่งนู้นนี่มันคนหรือตัวอะไรเนี่ย
มันตัวใหญ่มากยังไงล่ะพี่แจง
อ๋อ
โอ้หรือว่าเราตัวเล็กความกลัวทำให้เราเห็นภาพหลอน
ปางฉันว่าไม่ใช่นะมันมีสี่มือแล้วแกดูข้างหน้าเรา
ไม่ความกลัวมันทำให้เรามีภาพหลอน
สอง อ๋อโอเคมันคือภาพหลอน มันคือเรื่องไม่จริง
ใช่
ฮึบ
เออออกมาได้สักที
นี่มันห้องอะไรนะเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเอาโต๊ะเรียนมาวางเพื่อที่จะปีนข้ามกำแพงออกไป
เอ๊ะ
อี
เอาวางดู
เออไม่ได้อะ
ฮึบ ต้องใช้กี่ตัวกันเนี่ยอ๋อมันวาง
ตัว เดียวก็พอ เฮ้ยฉันเห็นตังค์ด้วยฉันเก็บก่อนละกันเผื่อไอเด็กคนนั้นมันจะต้องเอาตังค์เราไปเอ๊บ
นี่ไง
โอเค ได้แล้วอุ๊ยเอ้ยฉันเห็นแกออกมาจากตรงท่อลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นมีปัญหาแน่ ใครเขาจะไปลงให้แกจับตัวง่ายๆล่ะ
เออเอาลง เออ ฉันลงก็ได้จ้ะ เฮ้ยแต่ว่าฉันเปิดประตูนะพี่แจงไปเร็วอุ้ย
ฉันเปิดประตูเหมือนกันช่วยด้วย
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูส่งการบ้านให้ลูกจอดพักกลางวัน
ไอ้ปาไอ้ปุ่มนึงอยู่ไหนอะ มีปุ่มเดียวเหรอ
เออ มีปุ่มเดียวค่ะเข้ามาเลย
โอเคโอเค โอ้ยตกใจหมดเลยฉันนึกว่าฉันจะต้องโดนมันจับไปซะแล้วปะอุ๊ยโรงเรียนบ้าอะไรมันมีลาวาตรงนี้ด้วยเนี่ย
ก็ไอเด็กนั่นน่ะดิมันชอบตดจนพื้นละลายอ่ะ
โอ้โห ตดหรืออะไรพื้นละลายได้ด้วย
พื้นละลายจนลงมาถึงลาวา
ปึ๊บ ไอ้ลิ้นชักนี่มันน่ากลัวนะเนี่ยมันหล่นตลอดเลยอ่ะ
นี่มันอะไรกันน่ะ
นี่มันไม่น่าใช่โรงเรียนของเราแล้วนะมันดูแปลกๆไอ้จิมมี่โดดจะลบขึ้นมา
เฮ้ยไอเด็กนั่นมันชื่อจิมมี่แน่เลย อุ้ยยางลบโคตรดึง ฉันเคยกัดด้วยนะตอนเด็กๆต้องรอมันไหลออกมา
ยังลบยี่ห้ออะไรเนี่ย ใช่หรอ ใช่ใช่ใช่ต้องรอมันไหลออกมาให้สุด
เฮ้ย แล้วมันไหลกลับมันไหลกลับ้
วู ฉันผ่าน
อุ้ยฉันเกือบตาย
แกระวังตรงนี้นะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
กับดักมาอภิมหึมามาหายักษ์
มาฮึ มาฮึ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  เวียว
มาเร็วไปเร็วไปเร็วฉันผ่านแล้ว เกือบไปแล้วไหม่ล่ะทุกคน
โอ้
โอ้ มีคนตายเหรอ
ฉัน ฉันก็ตกใจ
โอเค มาไอเลนชักนี้
เฮ้ยอันนี้มันจะถล่มไหมอะ
หล่นแน่นอนรีบปีนขึ้นมาดีกว่าฮึบ
เฮ้ยหล่นดี
ฮึบ ย่า หล่นไหมมันหล่นไหม
โอ้ หล่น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 
โอเค
ดีนะเรามีสติมากพอที่จะออกไปจากที่นี่ได้
จริง
เฮ้อ
มันมีสัญลักษณ์ของไอเด็กคนนี้ตลอด
เออ
อุ้ย อีสกปรก ไอขี้มูกไหล
เออเฮ้ยฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยอะ
เอาตังมา
แค่
เอาตังมา
แค่เห็นฉันก็ได้กลิ่นแล้วอะขนาดมีกระจกกั้นอยู่นะเนี่ย
ฉันเห็นเขียวๆแล้วฉันจะอ้วก ปะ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 
อื้อหือไอ้นั่นมันเอาสลามยัดไปในจมูกทำไมอะ
ฉันว่ามันน่าจะเป็นขี้มูกมันมากกว่านะปัง
เฮ้ยแกอย่าคิดแบบนั้นนี่เขาเป็นนักเรียนดีเด่นเขาต้องมีข้อดีบ้างแหละ
ข้อดีคืออะไรรู้ไหม
คือ
ไม่มี
เฮ้ยแกระวังนะ เฮ้ยมันมันลงหลายขั้นได้อะแต่ต้องระวังหน่อย
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะลงได้หรือเปล่าอ่ะ
ฮึบ ลงได้แกทำได้ แกแกต้องระวังอะแค่นั้นเอง
เฮ้ย
เออ
เรามันสุดยอดอยู่ละไม้บรรทัดนี่มันแข็งแกร่งเหมือนกันนะ ขนาดคนยังละลายเลย แต่ไม้บรรทัดนี่คือแบบไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แกเคยโดนฟุตเหล็กตีปะล่ะ
เออ เคยนะ ตอนที่ฉันทำผิดอะ
นี่แหละฟุตเหล็กมหันตภัย
ฮึบ
กับโต๊ะเรียนที่ไม่มีวันพังแม้จะพังมากแค่ไหนก็ใช้ตะปูซ่อมได้
เออ จริง โอ้โห
เฮ้ย
แกดูดินสอนั้นดิ ตอนแรกอะฉันชอบใช้ดินสอแบบหลอแหลมๆนะ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มไม่ละ
ฉันชอบนะแต่เวลาเขียนทุกทีมันเสียวฟันตลอดเลย
ทำไมต้องเสียวฟัน ว้าย
อะไรอะ
ฉันเกือบโดนดินสอหนีบตาย
ฉันได้ยินเสียงเหมือนลูกแม็กเลยอะ
ฮะ มีลูกแม็กด้วยเหรอ ตอนมันเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายนะ เวลาเราจะใช้เราต้องระวัง
เฮ้ยข้ามยังไงอะ
เออ มันจะมีหนังสือมารับอะเป็นแผ่นเหลืองๆ อุ้ย
แกต้องวิ่งหลบหลีก รีบมาเหอะ
ฉันพยายามอยู่
ฉันรู้สึกว่าโรงเรียนมันวิปริตไปแล้วอะ
อุ้ย มาแล้ว
แต่แต่แต่นั่นมันทางออกนี่
ฮะ เออจริงด้วย ทางออกของเรา ฉันก็พอมี skill พอตัวเหมือนกัน เอ๊ะ
เฮ้ยทางออกจริงทางออกจริง แต่แค่ว่าเราต้องไปกดปุ่มอะ
มันไม่ ไม่ใช่ทางนี้เหรอ โอ้โห ให้ตายเหอะมันก็อู้หือ
เอ๊ะกดปุ่มแล้วไงต่อ
เอ๊ะ ออกได้แล้ว
อ๋อนั่นไง
ไปเร็ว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 
ฮึบ
มันไม่เห็นจะออกตรงไหนเลยอะฉันอยาก
เอ๊ะ
ฉัน ฉันว่า
ทำไมอะ
ลิ้นชักมันร้อนเกินไปปัง
แล้วลิ้นชักฉันหายไง
ค่อยๆระวัง อย่าว่าข้างล่างนี่จะเป็นทางออกไหม ว้าย
เฮ้ยฉันได้ยินเอ้ย
ว้าย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกดปุ่มกดปุ่ม
มันมาไวมาก
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้ว
ฉันเปิดแล้วอะ
มันมาอีกทางหนึ่ง
อ๋อทางไหนอะ มา
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมาจริงด้วยพี่เจงหนีแล้ว
แกฟ้องครูไม่ได้นะแกห้ามฟ้องครูใครจะไปอยู่ให้แกให้แกแบบแกล้งล่ะเฮ้ยมันมีปุ่มนึงฉันลืมกดนี่ ว้าย
โอ้
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างฉันโดนแกล้งมาตลอดเวลามันเรียกฉันว่าไอ้ขี้แพ้เธอช่วยฉันด้วยนะออกไปตามหาคนมาช่วยฉันเร็วๆด้วยฉันจะพยายามช่วยนายเองนะเพื่อนไม่ต้องห่วง
ใช่ใช่ใช่พวกเราจะช่วยนายหลังจากที่ฉันเก็บเงินของนายก่อนโอ้โห
<sighs> มันยังไม่จบอีกเหรอ ยังต้องเจอกับมันอีกเนี่ยนะแกดูดิ
ใช่ เอ๊ะ
วิ่ ง ไอ้ปังวิ่งเร็ว
เฮ้ยฉัน ไม่อยากเข้าไปในปากมันน่ะเราอ้อมเถอะ
ฉันก็ไม่อยากเข้าไป อันนี้คุณครูไม่รู้แน่เลยว่ามันมาทำทางแบบนี้ในโรงเรียนน่ะถ้าครูรู้นะมันโดนไล่ออกแน่
ใช่ เออ ฉันตาย
เออ ไม่เป็นไรถ้าแค่ถ้าตายแกแค่แค่วิ่งใหม่ เดี๋ยวฉันไปรอที่ปลายทางนะปังเจอกัน
ได้เลย น่ากลัวชะมัด
แต่ฉันคิดว่าตอนนี้เราน่าจะได้ออกจากโรงเรียนแบบเร็วๆนี้แล้วล่ะเพราะว่า
ไอเด็กบ้านี่
แกสังเกตป่ะรอบข้างเนี่ย มันคือกำแพงโรงเรียนแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ฉันรู้สึกเหมือนมันยาวไกลเหลือเกิน ไม่เห็นทางออก แป๊บนึงฉันกำลังไปเฮ้ย
เก่งมากสุดยอด
เฮ้ย นั่นทางออกนี่
ใช่แต่ก่อนที่จะไปทางออกเนี่ยวิชาพละเราต้องหลบหลีกลูกบาสเกตบอลก่อน
เฮ้ยฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะทำได้อ่ะ
เฮ้ย
โอ
ทางออก้ป้ามันคือทางออกแล้ว
เย
วู้ฮู้
้
อุ๊ย ครั้งนี้ฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟังเมื่อก่อนฉันก็เป็นไอ้ขี้แพ้เหมือนแกนั่นแหละเพราะว่ามันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาบูลลี่ฉัน ตอนนั้นฉันแทบไม่มีเงินด้วยซ้ำแต่ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็ไม่ได้แคร์อะไรเลย เขาเตะฉันล้มลงกับพื้นทรายตอนนั้นฉันรู้สึกแย่มากฉันร้องไห้แต่เขาคนนั้นกลับหัวเราะเยาะฉัน ในตอนนั้นเองฉันคิดว่าต่อไปนี้ฉันคงไม่ให้ใครมาแกล้งฉันได้ง่ายๆอีกแล้วฉันก็เลยฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ใครมาทำอย่างนั้นกับฉันได้อีก และในที่สุดฉันก็เข้มแข็งและแข็งแกร่งกว่าทุกคน และเนี่ยแหละคือเรื่องราวของฉันตอนนี้ฉันอยู่จุดสูงสุดที่ฉันจะสามารถจัดการกับทุกคนได้แล้วและแกคือรายต่อไป
แต่ว่าฉันไม่เคยทำอะไรแกนี่
สู้มันไอ้ปังอย่าไปยอมมัน
ฉันไม่เคยทำอะไรแกแล้วแกจะมาทำอะไรฉันทำไม
จริงฉันไม่เคยทำแกเลย
อ่ะ แกโดนบูลลี่มาแกก็ต้องเป็นคนดีดิคนดีของสังคมมารู้จักหรือเปล่า
ฉันไม่สนใจหรอกฉันเคยโดนทำอะไรมา แกก็ต้องโดนแบบนั้นเหมือนกัน
ไม่มีทางสลอก
ไม่ฉันต้องรอดเอ๊
นี่ นี่แน่
แม่จ๋า วู้ฮู้ สุดยอดในที่สุดเราก็ออกจากโรงเรียนนี้ได้ปาวู้
ไปไปไปเถอะ ที่นี่มันไม่น่าอภิรมย์เอาซะเลย
โอเคค่ะทุกคนเรื่องนี้นะคะสอนให้เรารู้ว่าเราต้องไม่แกล้งเพื่อนคนอื่นๆนะคะเวลาอยู่ที่โรงเรียนอะไม่ว่าต่อให้เราจะโดนอะไรมาสิ่งที่เราควรทำนะคะก็คือบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูนะคะ
ใช่ บอกคุณครูไปเลยเด็กขี้ฟ้อง
เอออย่าแกล้งเพื่อนนะคะไม่ดีการบุลลีคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ย Jubjang กับน้องปางก็สามารถออกจากโรงเรียนนรกที่โหดร้ายกับเด็กขี้บูลลี่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ เงียบๆ